ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map Tower Defense วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์โซโล่ลงโหมดระดับยากที่สุดเนาะโหมด Fallen King กันแบบง่ายๆ แบบวิธีการฟาร์มเงินสไตล์ผมเนาะสไตล์คนอื่นผมไม่รู้ แต่ผมแนะนำลงโซโล่เนาะไม่จำเป็นต้องไปลงกับคนอื่น มันเสียเวลาครับผมพูดตามตรงมันเสียเวลาครับ เราโซโล่เองดีกว่าเราได้ง่าย ต่อให้คุณจะใช้ไอเทมเสกเงินเสกนู่นเสกนี้ผมว่ามันก็คุ้มกว่าที่คุณจะไปนั่งเล่นกับคนอื่นนะ <laughs> เล่นมาแล้วไม่ชนะก็ไม่คุ้มเท่าไหร่เสียเวลาเล่นด้วย แต่ถ้าเราเล่นเองเราใช้ใบคูณสองง่ายเว้ยสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คงจะทำไม่ค่อยได้นะ ต้องเป็นผู้เล่นระดับกลางแล้วถึงคุณจะสามารถโซโล่โหมด Fallen King ได้นะสำหรับหลักๆเลยตัวที่คุณต้องมีนะสำหรับโหมดนี้ก็คือคาร์บอยเนาะสำหรับผม คนอื่นผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมผมใช้คาร์บอยเป็นตัวหลัก ตัวที่สองนี่ผมคิดว่าถ้าจะดีที่สุดที่จริงควรจะใส่เป็น stun gun ก็คือตัว CC หรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราเร่ง damage จริงๆ เราเอาเป็นเวอร์เพจกับ DJ มาก็ได้ แต่จริงตัวพวกนี้เป็นตัวใช้หลังหมดเลยครับ มันไม่จำเป็นต้องรีบอะสำหรับผมว่านะ มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบอะจะเป็นเนี่ย ถ้าคุณเอา stun gun มาตั้งแต่เริ่มก็สบายอะขอแค่คุณมีตัว stun เนาะถ้ามีเสียงรถผ่าน ผมก็ขออภัยจริงๆเนาะพอดีบ้านผมติดถนนน่ะนะเรียกไม่ได้ โอเคเอาเป็น snipe มาก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีตัวบินน่ะ ระดับความยากของอันนี้ของ Fallen King เนี่ย มันมีตัวบินครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามหาตัวที่มันสามารถต่อยตัวบินได้ หรือไม่ก็เอาตัวใหม่มาก็ได้ครับ หลักๆขอแค่มีแค่ตัวยิงตัวบินกับตัวหาเงินเนาะไม่แนะนำผ่านเงินเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันลำบากอะ่ะผมแนะนำเลยนะ แนะนำคาร์บอยน่าจะดีที่สุดละ <laughs> มันเป็นเซตทีมที่ผมใช้ประจำแล้วก็ชนะบ่อยด้วย แต่ผมขอใช้ stun เป็นอันนี้นะ เนื่องจากผมเอา snipe มาละ ผมชอบมากมันเป็นความชอบส่วนตัวผมนะโอเค ใส่ skin นี้ก็แล้วกันครับเรียกด่าน ด่านเดิมว่าเนี่ยมันมีของง่ายอยู่แล้ว เราจะไปเล่นยากๆทำไม ผมก็ไม่เข้าใจกับผมโอเค เรียกความเร็วสองระดับความเร็วคูณสองไปเลยเนาะคือถ้าเราเล่นกับคนอื่นเราไม่สามารถเร่ง speed ได้เนาะคือมันเป็นข้อเสียมาก โอเคนะครับ วางไปอัปเกรด อัปเกรด ก็ผมพยายามที่จะลงคลิปอยู่นะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ทำสักเท่าไหร่โอ้ยคิดไม่ออกจะลงคอนเทนต์อะไร เพราะว่าเกมมันก็มีอยู่แค่นี้ แต่เกมมันก็อัปเดตบ่อยพอสมควรเนาะ <laughs> โอเคยิงครับ คือต้นเกมอ่ะผมแนะนำว่าไม่ต้องไปใส่ใจที่คุณจะต้องรีบลงดีเจรีบลงตัวนู้นตัวนี้ครับ ลงแค่Golden Cowboy เนี่ยไปเรื่อยๆครับ wave 20ผมรู้สึกว่ามันจะยื้อไปถึง wave 20เท่าไหร่อ่ะ25 26ประมาณนี้แหละ26 28ครับ Golden Cowboy สามารถยื้อได้แบบเพียวๆเลยเนาะสำหรับโหมด Golden King สำหรับ Golden นะสำหรับตัวปกตินี่ผมไม่แน่ใจนะ ยื้อแบบเพียวๆอ่ะ <laughs> จำไปยืนแบบสบายๆยิงไว้ครับ เล่นไปเรื่อยๆ ก็สบายนะ มันก็ใครอยากได้เงินเยอะๆ อยากได้เป็ดเยอะๆ ก็เล่นเหมือนผมก็ได้เนาะไม่จะเป็นที่แบบคุณต้องไประแวงเพื่อนร่วมทีมคุณจะแบบมาวงมาเกียน <laughs> แบบจู่ๆก็มาวาง ฐานนู้นฐานนี้แบบกวนคุณอ่ะ อย่างเช่นแบบฟาร์มเงินฟาร์มนู้นฟาร์มนี้อ่ะวางจุดที่เรายิงปืนอ่ะ แถมไม่ยอมขายด้วยนะ พิมพ์ไป sell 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 อ่ะ ไม่ขายเว้ยเธอเผลอแม่งออกเกมเว้ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคนประเภทนี้ผมแนะนำนะ ออกครับ ออกชื่อแดงให้มันเห็นครับ <laughs> เยี่ยผม มันเป็นอะไรที่ดีมาก เราเล่นไปนะครับ เราจะไปสนใจนะเนี่ย ถ้าผมเจอผมก็นั่นแหละ ชื่อแดงไหม จบ <laughs> อย่าคิดเยอะ พวกกากก็ตามนั้นแหละ ยิงไกลนะสำหรับ Golden Cowboy สำหรับผมสำหรับผมนะ มันเป็นตัวที่หาเงินไม่ได้ดีมากนะ แต่การระดับหาเงินผมให้เยอะนะ มันค่อนข้าง ถ้าสำหรับตัว Golden Cowboy เนี่ย ผมให้คะแนนจริงๆประมาณ 70 คะแนน ประมาณ 70 คะแนนนะ เพราะว่าตัวเนี้ยหาเงินได้ดีสำหรับคนโซโล่เท่านั้นนะ แต่ถ้าลงไปเป็นทีมแบบเล่นกับ player คนอื่นอย่างเงี้ย มันจะหาเงินช้ามากครับ เพราะว่ามันจะติดขัดตรงที่ว่าเงินตอนเริ่มเรามันน้อย แต่เวลาจบ wave เราได้เงินน้อยด้วย เพราะฉะนั้นคาร์บอยก็เลยดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับเล่นกับคนอื่น แต่หลังจากมาโซโล่เองอ่ะ โอ้ไม่จำเป็นต้องเป็นด่านนี้ก็ได้นะ ขอแค่เป็นด่านแบบ ถ้าคุณแบบเบื่อด่านแบบเนี้ย คุณก็แค่ไปเล่นด่านอื่นก็ยังได้นะ ด่านไหนที่แบบมันพอจะวนได้นิดหน่อยอย่างเงี้ย มันก็ได้ อันนี้ skip ไปเลยนะ เจอ wave นี้ skip ไปเลย เพราะว่าถ้ามีหนึ่งตัวมันจะมีโอกาสหลุดเนาะ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีตัวยิงไรเด่น2ตัวขึ้นไปเนาะ นะ ทีนี้ก็จะไม่หลุดเนี่ย เราก็ปั๊ม Golden Cowboy ไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ยากนะสำหรับโหมดนี้ ก็วางไปเลยอย่าไปสนใจ เห็นว่าระดับเนี้ยคุณสามารถเวลาคุณจะทำเคสของอะไรนะ ของดีเจอ่ะผมแนะนำให้ทำเหมือนผมเนาะ นี่เนาะคืออัพไปเลยครับเนี่ยแล้วก็ทำอะไร challenge เคสแรกมันเป็น challenge เก็บเงินใช่ไหมเนี่ยคุณก็เก็บเงินนะครับอัพไปถึง3ล้านแล้วคุณก็เก็บเงินนะ แต่จริงผมไม่ต้องจำเป็นต้องรีบวางนะแต่ผมจะวางให้ดูว่ามันดีสำหรับคนที่จะทำภารกิจเนาะเนี่ย เล่นโหมด Fallen King ซึ่งมันถ้าแล้วคุณทำเคสของ เคสที่2ทำ damage ใช่ไหม เคสที่3คือเอาดีเจเล่นกับอะไรอ่ะ กับเพื่อนร่วมทีมปะหรือว่าไงไม่น่าจะใช่นะน่าจะเอามาเล่นในโหมด Fallen King นี่แหละเล่นไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันก็ปลดเอง เล่นไป2ครั้งมั้งนะ เล่นในโหมด Fallen King ทีนี้มันเคสระดับ4มันก็ต้องชนะโหมด Fallen King 1ครั้ง แล้วเคสสุดท้ายเคสระดับ5มันก็จะเป็นภารกิจ อะไรชนะอีเวนต์1ครั้งซึ่งอีเวนต์เนี่ยถ้าคุณทำสำเร็จนะสำหรับตอนเนี้ย คุณจะได้รับทั้ง skin ดีเจทั้ง แอนิเมชั่นการปารูปดอกไม้แล้วก็ อะไรอ่ะโอ้เยอะได้รับชื่อด้วยได้รับตัวละครใหม่ด้วยคือของฟรีหมดเลย ไม่ยากหรอกนะอีเวนต์น่ะ <laughs> สำหรับผมอ่ะ ถ้ามีตัวละครถ้าคนไหนอยากเล่นกับผมก็เข้า Discord ได้เนาะ ผมจะแปะไว้ข้างล่างคลิป ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาหรือไม่เพราะผมก็เป็นคนทำแค่ ก็แค่คนทำช่องใหม่อะนะ ที่อยากจะหาคนเล่นด้วยเฉยๆอะแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ใครก็ได้นะ <laughs> จริงไหมครับอย่าไปสน นะครับเนี่ยสบายสบายครับอัพไปเลยครับคาร์บอย ผมแนะนำนะสำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ต้องไปรีบซื้อตัว ละครหรอกเว้ยผลสุดท้ายทุกคนก็สามารถปลดได้มันฟรีๆเว้ย ถ้าเลเวลคุณถึงนะคุณก็แค่ เอาตังทองคุณไปสุ่มหา skin สีทองอ่ะ ถ้าคุณได้สเกลก็เกลือไปครับถ้าคุณได้ไอ้เคาะหลามครั้ง ก็เกลือไปครับ คือมันไม่เหมาะสำหรับโซโล่เท่าไหร่นะสำหรับผมว่าแต่ถ้าสำหรับลงโหมดอื่นผมก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะมันก็ไม่ได้แจกด้วยมันทำให้เราเสีย damage อะ คิดว่านะ มันทำให้เราเสีย damage ด้วยซึ่งมันไม่ได้คุ้มขนาดนั้น เก็บหลุดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่หลุดหรอก ถ้าผมไม่อัพดีเจอ่ะใช่ป่ะมันไม่หลุดหรอก <laughs> เราจะมี damage แรงกว่านี้เยอะคือถ้าผมอัพควบคู่ดีเจไปด้วยข้อดีคือคาร์บอยจะราคาถูกแต่ข้อเสียคือเราจะอัพคาร์บอยได้ช้าขึ้นครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอนะ แต่จริงสบายจริงสบายนะ ชิวๆว่าไม่หลุด ตอนหลังนะถ้าผมไม่ได้ อัพอันเนี้ยตอนนี้คงจะมีคาร์บอย max สัก 2-3 ตัวแล้วมั้ง <laughs> ผมมาอัพดีเจเฉยให้มันลดราคาเนาะ แต่ไม่ที่จริงมันเป็นตัวที่แบบไม่จำเป็นต้องรีบลงเลย แค่คุณอัพคาร์บอยให้มัน max ทุกตัวก่อนแล้วคุณก็มาอัพที่หลังก็ได้เพราะเงินคุณจะมีไม่จำกัดเลยเว้ย <laughs> มันดูดเงินเวอร์มากผมจะบอกให้ ไอเซตทีมเนี่ย เก็บตังค์แล้วก็ยิง นะครับ damage คาร์บอยมันแรงนะเว้ย ใครบอกไม่โกงวะไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วเนี่ยดูการใช้งานจริงเดี๋ยวครับ ดูดิ เห็นปะ ดูว่ามันได้เงินน้อยนะจริงอยู่ครับมันได้เงินน้อยแต่ดู damage โดยรวมอะแม่อัพเต็มอะมันยิงแรงเท่าอันนี้เลยนะยิง24 damage อะมันแรงเท่า Golden Mafia เลยนะเว้ย <laughs> มันแรงเท่ากันเลยแถมยิงเร็วกว่าด้วย <laughs> แถมได้เงินด้วยแต่นั้นจะได้สมุดเนาะคือตัว summon ดีๆมาเฟีย เป็นตัวที่ดีอ่ะคือถ้าผู้เล่นใหม่ได้ไปนะเว้ยมันโคตรคุ้มเลย คุ้มกว่า Golden Cowboy นิดหน่อยตรงที่ว่า Golden Cowboy เนี่ยมีข้อเสียอย่างเดียวคือมันต้องโซโล่ลงเองครับ แต่ถ้าเป็น Golden Mafia คุณสามารถไปเล่นกับคนอื่นได้สบายๆครับแล้วคุณก็เล่นฐานเงินเนาะไอ้สองตัวนี้มันจะควบคู่กับฐานเงินแต่มันจะไม่ควบคู่กับไอ้ <laughs> คาร์บอยเนาะ ยิงเก็บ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 เห็นไหมสบายสบาย แต่บางครั้งผมก็เคยลองอะไรแปลกๆมานะเอาคาร์บอยไปบวกกับฐานเงินอย่างเงี้ย มาเศรษฐีพันล้านแล้วผมจะบอกให้ แต่ข้อเสียคือถ้าเราจัดทีมอย่างนั้นข้อดีคือเติบโตไวสร้างทุกอย่างไวข้อเสียคืออะไรรู้เปล่า จำนวนตัวละครคุณมีจำกัด แถม damage คุณก็จะน้อยลงด้วย มันเหมาะสำหรับ คุณเอาแบบตัวอย่าง Machine Golden Gun ระดับสีทองมาเล่นเนาะ น่าจะเล่นเซตทีมนะเพราะว่าคุณจะสามารถลงตัวละครได้เต็มซึ่งมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีสำหรับผมว่า มันกินไปแล้ว3ช่องอะคุณต้องใส่ดีเจเองนะ ใส่ดีเจอีกใช่ไหมล่ะการที่เราจะมีเงินไม่ได้ ซึ่งเราก็จะเอาตัวเพลงมาได้เพียงแค่2อย่างเว้ย ถ้าคุณเอา perfect มา perfect วางได้8ตัวเอาป้อมปืนมา1อันเนี่ยแล้วป้อมปืนวางได้อันเดียว โดยจริงครับแต่เงินไม่ได้ใช้ครับ <laughs> ต้องพูดเป็นอย่างนี้ตัวทำ damage เราจะมีเพียงแค่2ตัวเนาะซึ่งมันมีไม่พอ ยกเว้นว่า คุณจะไม่เอาดีเจไประหว่างพึ่งจากเพื่อนร่วมทีมเราเนาะ ให้เพื่อนร่วมทีมเราพกดีเจมาอย่างเงี้ย มันก็ยากนะ มันแล้วแต่ดวงอะ จะบอกให้ ไม่ก็ไม่ยากนะเห็นว่าตอนนี้ผมก็คิดว่า อัพได้นะ ตอนนี้เงินเริ่มเฟ้อแล้วว่ะผมรู้สึก ก็รวยนะ ดูดิดูเงินขึ้น <laughs> คุณดูเงินดิ <laughs> ใครบอกว่าไม่โกงไหมขนาดโดน nerf นะเว้ย แต่ตอนนี้สิ่งที่ชิบหายคุณรู้เปล่าคืออะไร ผมกดวาง sniper ไม่ได้ผมกดวาง ranger ไม่ได้ แล้วตอนนี้ก็ wave 29แล้ว คุณเห็นอะไรนั่นไหม มันบินไปแล้วมัน bug เย้เกม bug มีแค่นี้แหละ ถ้า คุณอยากได้ทีมที่หาเงินไวเนาะ เดี๋ยวผมขอลองดูอีกทีที่มันได้หรือเปล่า ดูเงินนะครับโอ้เงินอย่างเยอะ แต่เกมบั๊กโอ้อันนี้ไม่ใช่ความผิดทีมผมนะเนี่ยเห็นปะ เกมมันบั๊กครับ โอเคงั้นผมก็ขอตัดไปเพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกัน ผมว่า ผมพยายามกดวางเลยเว้ยมันวางไม่ได้จริงๆเว้ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยดูดิ ในคลิปมันสั้นเกินว่ะท่านผู้ชม งั้นผมขอทำให้มันยาวอีกสักนิดหน่อยเนาะ ตอนแรกว่าจะตัดแล้วแหละแต่ต่อมันให้อีกสักนิดหน่อยเนาะเพราะว่า คลิปมันจะสั้นเกินไปอ่ะดูดิ แล้วผมไม่ขี้เกียจไปเล่นใหม่ด้วย เอาเป็นว่าคุณรู้หลักๆก็พอว่า คุณมีแค่2ตัวที่ผมกำหนดไว้ก็พอเนาะ2ตัวนั้นมีตัวไหนบ้างผมจะตัดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคผมก็ขอตัดมาที่หน้า obby เลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเสียเวลา เนี่ยครับ2ตัวที่คุณควรเอาไปก็มี ตัวแรกก่อนนะ ก็ Golden Cowboy เลยเนาะถ้าคุณอยากจะรวยเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเล่น ก็แนะนำให้ไปพยายามสุ่มหามาให้ได้เนาะ ซึ่งชีวิตคุณก็จะอยู่ง่ายขึ้นเยอะ ลงได้ใช้ได้ทุกระดับครับสูตรผมเมื่อกี้ใช้ได้ทุกระดับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นระดับ อะไรอะ Ranger ระดับระดับปานกลางระดับยากระดับ easy ใช้ได้หมดเนาะ <laughs> Golden ไม่ตอบโจทย์เนาะเผลอๆก็ลงเพียงแค่ตัวเดียวก็ชนะแล้ว ตัวมัน OP มาก คือหลังจากคุณรวยเสร็จอ่ะคุณก็สามารถสร้างได้ทุกอย่างเนาะไม่ว่าคุณจะเอา3ตัว ที่มันราคาแพงที่สุดในเกมมาอย่างเงี้ยคุณก็สามารถสร้างได้แบบง่ายๆเลย คืออัปเกรดจนแม็กอะไม่ใช่เรื่องยาก ราคาจะแพงแค่ไหนขอแค่คุณมีเพียงแค่2ตัวนี้ไว้ CC ตัวบินและให้ตัวล่างยิงได้เนาะสำหรับ stun gun เนาะเวลาคนต้องการฆ่าตัวบินดีๆผมแนะนำ stun เนาะ แต่ว่าต้องวางแยกๆกระจายกันไว้นะอย่าวางติดกันติดกันก็ได้แต่ข้อเสียคือ ถ้าเขาบินผ่านไปแล้วก็คือไม่มีประโยชน์เว้ย stun gun เป้าหมายคือดีๆสุดนะสำหรับ stun gun ถ้าเราจะใช้จริงคือ วางให้มันมีระยะยิงมากที่สุดครับก็คือระยะแบบ ต่อเนื่องอะระยะไกลอะ ทำให้ อย่าง Perfect เนี่ยยิงตัวบินไม่ได้ทำให้ Perfect พยายามชาร์จให้ Perfect ชาร์จตีตัวบินให้ได้เนาะ <laughs> ก็คือพยายามหาวิธียื้อครับวางติดกันนะมันอาจจะยื้อได้เนาะแต่ว่ามันก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะว่ามันยิงพร้อมกันเนาะ พยายามทำให้มันยิงตัวละครั้งตัวละครั้งเอาให้มันหนืดให้มันไม่ได้เดิน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอมี ก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันแล้วก็คงไม่มีอะไรเยอะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ตามนั้นเนาะตามคนคอมเมนต์มาผมก็จะพยายามตอบให้ ก็แต่ว่า สุดท้ายแล้วที่อย่างนี้ผมพูด ถ้าอยากเล่นเกมกับผมก็เข้า Discord มาเล่นกับผมก็ได้เนาะ Discord ก็อยู่ในลิงก์ที่แล้วอ่ะ ก็คือ คลิปที่แล้วที่ผมส่งอ่ะมันจะมีลิงก์ Discord อยู่ลองเข้าไปดูนะครับ